วันนี้เป็น Day หกแล้วค่ะ Day หกหลังจากผ่าตัดมดลูกไปนะคะ เล่าเรื่องก่อนเล่าย้อนเล่าย้อน อยากให้คนที่แบบ พบเจอเนื้องอกในมดลูก แล้วก็อาจจะต้องตัดสินใจแบบเรา ให้ให้ฟังให้รู้กันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้ว เออ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ศึกษาอะไรมากมายก่อนที่จะตัดสินใจ แต่ว่าก็ตัดสินใจละ โอเค เรื่องราวมันเริ่มต้นอย่างนี้ เราไปตรวจสุขภาพเจอก้อนเนื้องอก ตรวจที่ที่ตรวจเจอปีแรกคือปีหกหนึ่ง ตอนนั้นอายุได้สี่สิบ พอดีพอดีนะคะ ปีหกหนึ่ง เมื่อกลางปีไปตรวจสุขภาพประจำปีของที่บริษัทจัดให้นะคะ ก็พบเนื้องอก สองสาม ก้อนในมดลูก ทีนี้เนี่ยก็ ตกใจนิดนึงตรงที่ว่ามันเจอเยอะนะคะ ก้อนใหญ่สุดก็ประมาณสามเซน ทีนี้คุณหมอยังไม่ได้แนะนำให้ต้อง ผิดพลาดทางเทคนิค เอาใหม่ต่อต่อ ทีนี้คุณหมอก็ยังไม่ได้แนะนำให้ทำอะไรนะคะ ก็บอกว่า เอ่อ ยังไงเราก็ follow up จะหกเดือนจะปีหนึ่งก็ยังได้อยู่ เพราะว่าหน้าตาเขาดูโอเค นะคะ เรา เรา เราตรวจเจอด้วยวิธีอัลตราซาวด์ที่หน้าท้องนะคะ แล้วก็ตรวจภายในเพิ่มเติม ทีนี้เนี่ยไม่เป็นไร หมอว่าไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไร และอาการเนี้ยไม่มีอาการ ถ้ามีมันก็อาจจะแบบไปเบียดกระเพาะปัสสาวะทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้นนะคะ ประจำเดือนมามากขึ้น ปวดท้องหนักขึ้น อะไรประมาณนี้ เราสังเกตอาการได้ ถ้ามันมากขึ้นจนแบบรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนต่อการใช้ชีวิตประจำวัน เราก็ค่อยไปรักษาก็ได้ โอเค เราก็เลยตัดสินใจที่จะแค่ follow up ปีหนึ่งผ่านไปค่ะ เราก็ไปตรวจสุขภาพอีก ปรากฏว่า คุณหมอบอกว่า เออ เขาดีนะ เขาเล็กลงค่ะ สามเซนเหลือสองเซน ก้อนที่มันรองลงมาก็เล็กๆๆๆลงไป ก็เลย เฮ้ย เออ ดี เพราะว่าปีสี่สองคือแบบ ถือว่าเป็นปีที่ดีของเรา สุขภาพจิตดี <laughs> งานเงิน ทุกเรื่อง ความร่งความรักทุกอย่างดี happy เรา happy เรา เราเชื่ออย่างนั้นนะ ว่าถ้าเรา happy คือมันก็จะส่งผลต่อ ต่อจิตใจเราเนาะ ต่อร่างกาย สุขภาพเราก็จะดีขึ้น ก็ดีใจ พอถึงกลางปีหกสามค่ะ ปีโควิดพอดี ซึ่ง ซึ่งจริงๆ ระหว่างเนี้ยเรารักษาเรื่องไทรอยด์ Graves' disease ด้วย อันนี้เล่าคร่าวๆก่อน เอ่อ พอถึงกลางปีหกสามอะค่ะ เราไปตรวจสุขภาพอีก ปรากฏว่ามันแย่ลง ปีนี้ก็เป็นปีที่ ที่ เรื่องราววุ่นวายเยอะนะคะ วุ่นวายกับชีวิต การงานเอ่ย อะไรหลายๆอย่างเอ่ย ตั้งแต่มีโควิดมาอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เจอมรสุมระดับหนึ่ง จิตใจอาจจะแย่เลยสะท้อนกับต่อสุขภาพหรือเปล่า อันนี้เราคิดไปเองนะ ไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่ามีบทวิจัยหรือว่าคุณหมอคุณหมอบอกว่าใช่อะนะคะ แต่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่มีความเชื่อว่าถ้าสุขภาพจิตดีสุขภาพกายมันจะดีตาม โอเค ก็อ่ะไม่เป็นไร ไปเจอปุ๊บปรากฏก้อนเขาใหญ่ขึ้นค่ะ ก้อนใหญ่ที่สุดตอนนี้มันห้าเซนกว่า โอ้โอ ตกใจนิดนึงนะคะ แล้วก็ก้อนลงลงมาสี่เซนสามเซนนะคะ แต่มันไม่ใช่แค่สามก้อนแล้วทีนี้ คุณหมอว่ามันเยอะมาก ดังนั้นคุณต้อง ไปหาหมอเฉพาะทางแล้ว คุณจะไปเลยไหมวันนี้หรือว่าคือในวันตรวจสุขภาพเขาจะบอกผลคร่าวๆอะนะคะ คุณจะไปเลยไหมหรือว่าคุณจะ คุณจะไปหาหมอที่หมอหมอของตามสิทธิ์คุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเออเรายังไม่ไป แล้วเราก็ไปพอดีปีนี้เดชะบุญเราเป็นโรงพยาบาล ด้วยความที่เราคิดว่าอายุเราเริ่มเยอะละสี่สิบ เอ็ด สี่สิบสอง ปีนี้จะสี่สิบสองเต็มนะคะ ปีนี้จะสี่สิบสองเต็มก็ ก็เลยเมื่อต้นปีเราก็เลยไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลรัฐ นะคะ เป็นโรงพยาบาลที่ที่เป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอะค่ะ คือเรามีความเชื่อว่าถ้าเราเป็นอะไรหนักๆอะแล้วประกันสังคมเราเปลี่ยนไปเป็นโรงพยาบาลรัฐ ยังไงมันก็จะถูกกว่า อะไรที่มันเป็นส่วนเกินมันก็จะจ่ายไม่แพงเท่ากับโรงพยาบาลเอกชน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ประกอบกับเรามีประกันสุขภาพที่ทางบัตรเขาที่ทางบริษัทเขาให้ประกันกลุ่มมาอยู่แล้วหนึ่งใบนะคะ เราก็คิดว่ามันใช้คู่กันนะยังไงมันก็ cover หรือหรือถ้ามันไม่ cover เราต้องจ่ายเพิ่มมันก็จะไม่เยอะเราก็เป็นความงกนิดนึงโอเคก็เป็นความโชคดีที่เราเปลี่ยนโรงพยาบาลไปละเราก็เลยไปทำการนัดกับที่โรงพยาบาลรัฐแห่งนั้นค่ะ แล้วเราก็ได้รับการตรวจ นะคะในอีกประมาณสองเดือนถัดมาค่ะพอตรวจปุ๊บคุณหมอก็ ตรวจภายในเลยค่ะไม่อัลตราซาวด์แล้วเพราะเรามีผลให้คุณหมอท่านดูแล้วนะคะว่าเราเราเป็นไทรอยด์นะค่าเลือดเราปัจจุบันรักษามาสองปีเป็นแบบนี้นะคะ ตรวจสุขภาพเราเป็นแบบนี้นะคะคุณหมอก็ตรวจภายในมีอุปกรณ์เป็นแท่งยาวๆนะคะเข้าไปในช่องคลอดเขาก็อัลตราซาวด์ภายในดูเลยเขาก็บอกว่าค่อนข้างเยอะนะ โอเคก้อนใหญ่เท่านี้ก้อนเล็กเท่านี้แกก็วัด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 ในเครื่องนะคะปื๊ดปื๊ดปื๊ดกี่เซนว่าไปแกก็บอกว่าเออประมาณรวมๆแล้วก็ร่วมสิบก้อนได้ ตกใจค่ะเพราะทางนู้นเขาไม่ได้บอกว่ากี่ก้อนแต่เขาพูดแค่ว่าเยอะทางนี้บอกประมาณสิบก้อนก็โอโอเคโอเคก็ไม่เป็นไรไม่เอาจริงๆตกใจมากไหมไม่มากหรอกก็พอ พอทำใจมาระดับหนึ่งก็เป็นก็รักษานะคะแต่คุณหมอก็บอกว่าหน้าตาค่อนข้างดีนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เดี๋ยวว่ากันในลำดับถัดไปทีนี้ก็เข้าห้องตรวจเข้าเข้าห้องคุยกับคุณหมอแล้วปรึกษากันแล้วค่ะปรึกษากันแล้วว่า โอเคมันมีแนววิธีการรักษาแบบนี้หรือไม่รักษาปล่อยไว้ก่อนก็ยังได้นะคะก็เหมือนที่บอกค่ะอาจารย์ก็จะแจ้งเหมือนกับ อาจารย์ที่ที่ทางโรงพยาบาลที่เราไปตรวจสุขภาพนะคะว่าเออ ของของก้อนเนื้อที่เราเป็นเนี่ยอวัยวะที่มันอยู่ข้างๆกระเพาะปัสสาวะค่ะ ก็จะมีอวัยวะอื่นๆเยอะแยะมากมายนะคะ ตับไตข้อเพาะปัสสาวะอะไรแบบนี้ทีนี้ก้อนใหญ่ของเราอ่ะเขาไปเบียดกระเพาะปัสสาวะนะคะปัสสาวะบ่อยไหมเขาก็ถามอาการนะคะประจำเดือนเป็นยังไงบ้างมาเยอะขึ้นไหมมาบ่อยไหมมาปวดหนักไหมอะไรแบบนี้นะคะปริมาณเท่าไรเปลี่ยนผ้าอนามัย เอ่อวันละกี่ชิ้นอะไรประมาณนี้นะคะปัสสาวะวันละกี่รอบอ่ะโอเค เท่าที่คุยก็บอกแกว่าจริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้รู้สึกว่า กระทบต่อชีวิตประจำวันมากมายนะเพราะว่ามันเหมือนมันเพิ่มขึ้นอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะคุณหมอก็บอกว่า จะ คอย follow up ทุกหกเดือนก็ยังทำได้ทุกสามเดือน ก็จะดีกว่า หรือจะเลือกวิธีผ่าตัด นะคะ มีลูกหรือยังอ่ะทีนี้เป็นเรื่องของการวางแผนครอบครัวละ อยู่ที่เราค่ะ อยู่ที่เราเท่านั้น ไม่ไม่ไม่เชิงเท่านั้น อยู่ที่เราอยู่ที่เราคุณหมออยู่ที่เรา แต่คุณหมอเขาก็จะให้ข้อมูลทุกอย่างนะคะ มีลูกหรือยังเขาก็จะถามด้วยให้ข้อมูลด้วยนะคะ อยากมีลูกอีกไหมวางแผนครอบครัวแบบไหน อายุเท่านี้แล้วอยากจะมีไหม ถ้าอยากจะมีต้องเก็บมดลูกไว้ ก็จะคุยในในแผนการรักษาในอีกแบบนึงนะคะ แต่ถ้าไม่อยากมีแล้ว ก็คิดว่าตัดมดลูกน่าจะเป็นหนทางที่ดี ช็อกเลย ช็อกช็อกกว่านั้น เพราะเราคิดว่าเอ้ยมดลูกเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าจะมีเนื้องอก เป็นก็ตัดเนื้องอก ไม่ได้คิดว่าต้องตัดมดลูก แล้วก็คิดไปไกลค่ะ คิดไปไกลมาก เอ้ยแต่มดลูกแล้วฮอร์โมนล่ะคะคุณหมอ โน่นนี่นั่น ก็เครียดนิดนึง คุณหมอว่าไม่เป็นไร คุณอย่างนี้คุณหมอก็ให้ข้อมูลเพิ่ม โอเคเราเรานะ เท่าที่ดูนะคะ มดลูกสวยสองข้าง ถ้าทำการผ่าตัดมดลูกทิ้งจริงๆ คุณหมอจะเก็บรังไข่ไว้ รังไข่เป็นตัวเก็บฮอร์โมน เป็นตัวเป็นตัวผลิตฮอร์โมน ดังนั้นไม่ต้องกลัวความความสาวความแก่ไม่มีผล กลัวอย่างเดียวคือต้องตัดสินใจแน่ๆว่าคุณจะไม่มีลูกแน่นะ ก็เลยบอกคุณหมอว่าโอเค ถ้างั้นถ้ายังพอตัดสินใจได้หนูขอเวลาตัดสินใจค่ะ ก็โอเค เก็บหมอกลับออกมา ให้เวลาตัวเองในการตัดสินใจนะคะ ก็นัดนัดไปอีกเอ่อตอนนั้นเดือนเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นัดไปประมาณ สามสี่ เดือนค่ะ นัดไปที่ต้นต้นเดือนมกรานะคะ ระหว่างออกมาด้วยความเป็นโรงพยาบาลรัฐมันก็คนเยอะเนาะ ก็ต้องรอคิวรอ รอทำใบนัดรอนู่นนี่นั่นนิดนึงรอใบรับรองแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ระหว่างรอเราก็โทรถามเลย เฮ้ยเพื่อนเราเคยตัดมดลูกเราจำได้ เขาก็เล่าให้เราฟังว่าแบบเขาตัดด้วยวิธี เปิดหน้าท้อง เจ็บมาก รักษาตัวเดือนกว่าๆเจ็บมากๆ เราก็นึกถึงตอนคลอดลูกว่าเออเจ็บมากเป็นยังไง คงประมาณนั้น แต่มันมากกว่าตรงที่ว่ามดลูกเราหายไปด้วย ไม่ใช่เพียงแค่เอาลูกออกมาจากมดลูกใช่ไหมคะ ทีนี้ อ๋อ อีกสิ่งหนึ่งคือคุณหมอบอกว่าไซส์ของมดลูกอยู่ประมาณสิบเซน กว่าๆสิบนิดๆนะคะ ดังนั้น พอจะส่องกล้องได้ค่ะ เราก็เลยคิดว่า บอกเพื่อนไป เพื่อนก็เลยคิดว่า เออถ้าส่องกล้องได้นะปู ถ้าแบบเธอไม่อยากมีลูกแล้วอะ เธอก็ส่องกล้องเถอะ อืม เพราะถ้าวันหนึ่งมันใหญ่กว่านี้แล้วมันต้องเปิดหน้าท้องเธอเจ็บมากนะ โอเคหนึ่งกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งคำแนะนำเก็บไว้อึ๊บ สิบนาทีผ่านไปโทรถามสามีเลยเพราะสามีไม่ได้ไปด้วย เพราะเราคิดว่าแบบเออแค่หาหมอแค่นี้ไม่ต้องลากันเยอะแยะมากมายอ่ะเราดูแลตัวเองได้ สามีก็บอกว่าเออเราก็ไม่ได้มีลูกกันมาสิบกว่าปีแล้วลูกคนโตก็ลูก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 เราคนเดียวของเราเนี่ยค่ะ สิบสามแล้วนะคะ เราเคยคิดจะอยากมีลูกแล้วเขาก็ไม่มี แล้วก็ณเวลาเนี้ย ไม่มีแล้วล่ะ ปูไม่ไม่มีละ ตัดก็ตัดอย่าให้มันอยู่เป็นความเสี่ยงเลย คือเราก็ไม่มีความรู้เรื่องทางการแพทย์เนาะ เรากลัวว่าแบบ ถ้าเขาอยู่ในร่างกายเราเขาจะแปรสภาพไหม แปลร่าง แปล แปลงร่างไหม อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วเรื่องฮอร์โมน คือถ้าไม่มีก็กิน แต่เราก็บอกเฮ้ย ฮอร์โมนไม่เป็นไร เพราะว่าคุณหมอว่าไม่เป็นไร ไม่เกี่ยว เออ แฟนก็เลยบอก โอ้ ถ้าอย่างนั้นยิ่ง ยิ่งตัดสินใจง่ายปูมอย่าไปกังวลเรื่องอะไร คุณหมอแนะนำว่าผ่าก็ผ่า โอเค สายที่สอง <laughs> จบไป โทรถามคุณน้องหมอ น้องสาวที่สนิทกัน ก็ ก็ดูแลกันมาตั้งแต่เล็กๆอะนะคะ วันนี้เขาเป็นหมอเขาก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ เขาก็แนะนำให้มาหาที่นี่ก็ เขาก็บอกว่าถ้าอาจารย์พูดแบบนี้แสดงว่าอาจารย์แนะนำให้ตัด แต่โอเคมันอาจจะไม่อันตราย มันก็รอเก็บได้ แต่จะเก็บทำไม ในเมื่ออาจารย์บอกว่า ตัดได้ก็ตัดเถอะ ไม่ได้จะมีลูกแล้วไม่ใช่หรอ อะไรอย่างเงี้ย ฮอร์โมนไม่ต้องกลัวนะ มันมีรังไข่ โน่นนี่นั่น เราก็เลย โอเค เดินไปบอกพยาบาลค่ะ ว่า เราขออนุญาตพบหมออีกรอบได้ไหมคะ พอดีตะกี้มีอย่างนั้นอย่างนี้เนาะ ว่าเราจะขอทำนัดในสี่เดือน แต่ว่าตอนเนี้ยเราปรึกษาคนนู้นคนนี้แล้ว เราตัดสินใจใหม่ว่าเราขอผ่าตัดเลยเลย เลยอยาก อาจารย์อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ พยาบาลก็ทำเรื่องให้เข้าไปพบอาจารย์อีกครั้งนะคะ อาจารย์แกก็แบบ ไม่รีบนะ คนไข้ไม่รีบ คือแบบไม่อยากให้เครียด เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเครียดแล้วแบบทุกอย่างต้องรีบ คือมันไม่รีบ ค่อยๆตัดสินใจได้ เราก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ เราตัดสินใจเลย เพียงแต่ว่าขอเวลา เวลาที่เราขอคือเราไม่ได้ขอไปตัดสินใจว่าจะตัดหรือไม่ตัดนะคะ ด้วยความที่เพิ่งหมดโควิด นะคะ ลูกเพิ่งเปิดเทอม ขอจัดเรื่องการเรียนลูก ขอจัดเรื่องงานตัวเอง เคลียร์งานทั้งหลาย เพราะ work from home กันไปอยู่ช่วงหนึ่ง การ การ การหาคนเรื่องงานต่างๆอะค่ะ มัน มัน มันค้า ค้างคาเยอะ แล้วก็มันเป็นช่วงปะ จะปลายปีละ ต้องวางแผนหลายอย่าง ก็เลยขอเวลาคุณหมอสักสามเดือน ในการที่แทนที่จะนัดมาเจออีกรอบนึงก็คือนัดผ่า ปรากฏว่าก็โอเคตัดสินใจค่ะ คุณหมอดูตารางแล้วบอกว่าไม่ได้สามเดือนก็เอาสักสองเดือนนะ อย่างนั้นอย่างนี้ก็นัดไปเลยค่ะ สิบสี่ตุลา ก็มีเวลาสองเดือนนะคะ ให้เรา คิดวางแผนทุกๆอย่าง ทุกๆอย่าง รวมถึงการรักษาไทรอยด์ โดยที่ห้ามพลาด เราเป็นไทรอยด์แบบ Graves' disease นะคะ เขาทำงานเยอะมาก แล้วเราก็จะตื่นเต้นกังวล จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นอาการของฮอร์โมน ของของตัวฮอร์โมนไทรอยด์ Graves' disease ตัวนี้อยู่แล้ว เราก็ต้องไปวางแผนทุกอย่าง ทานยาต้องอย่าพลาดอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็วางแผนตัวเอง สองเดือน จนถึงวันที่ คุณหมอนัดเก็บผลเลือด อืม ในอีกประมาณหนึ่งเดือน ซึ่งเป็นวันเดียว ไม่ไม่ใช่คุณหมอไม่ได้นัดเก็บผลเลือดหรอก คือพอดีมันเป็นวันที่เราไปตรวจไทรอยด์ด้วย แล้วเราก็เก็บผลเลือดเพื่อเตรียมผ่าตัดด้วยเลย มันก็จะเว้นระยะห่างจาก จาก จากการผ่าตัดอยู่หนึ่งเดือนเต็มๆ จริงๆแล้วคุณพยาบาลบอกว่าไม่ควรจะเกินหนึ่งเดือน การตรวจทุกอย่างก่อนเตรียมพร้อมก่อนผ่าตัดควรไม่ไม่ควรเกินหนึ่งเดือนประมาณนั้นนะคะ ก็อันนี้เล่าเรื่องราวของการที่พบเนื้องอกในมดลูก ไปสู่ว่าการตัดสินใจที่จะตัดมดลูก ให้ฟังก่อน อี พี หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราขอตัด เพื่อไม่ให้มันยาวเกินไป ถ้าสนใจต่อก็ติดตาม อี พี ถัดไปได้นะคะ แล้วจะมาเล่าให้ฟังต่อค่ะ แล้วเจอกันเจ้า